โอเคทุกคนตอนนี้พวกเรามารอร่วมเข้างานเต้นรำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน Roblox นะฮะ ด้วยคอนเซปต์ท่าเต้น Monster Mash จาก Grow a Garden ที่แกเชิญชวนชาว Roblox เข้าไปร่วมเต้นรำนะฮะ เพื่อช่วยที่แกสร้างสถิติโลก ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าการที่พี่แกจะมาทำสถิติโลก พี่แกจะทำออกมาได้อลังการแค่ไหน และหลังจากที่จบงานเต้นรำก็จะมีการอัปเดตครั้งใหม่ด้วย และผมก็จะพาทุกคนไปดูว่ามีอัปเดตอะไรบ้างในคลิปนี้เลยนะฮะ ผมคิดว่าไหนๆก็เข้ามาร่วมงานเต้นรำแล้ว ช่วยทำสถิติโลกแล้ว แมปก็น่าจะให้อะไรดีๆเราบ้างนะฮะ เนาะใครคิดเป็นผมบ้าง
เขา
<laughs>
เขาคิดเหมือนเธอว่าต้องมีอะไรดีๆแน่นอนเลย
ใช่ พวกเราก็เลยต้องมารองานเต้นรำยังไงล่ะ ในตอนนี้ก็น่าจะเป็น Moon ครั้งสุดท้าย Night Quest Ending ในอีก ห้าสิบ กว่านาที รู้สึกเศร้า ถ้ามันจะไม่มี Moon อีกต่อไปแล้ว เธอจะรู้สึกยังไง เขาคิดถึงมันอยู่นะ
มันมันเศร้าๆเหมือนเหมือนมีอะไรขาดหายไปอย่างเงี้ยก็ไม่มีนกฮูกคอยมองตามละ
เขาว่าการอัปเดตครั้งหน้า ถ้าจะให้ดีนะ อยากได้สัตว์เลี้ยงแบบตึงๆ และอีก สามสิบห้า นาทีเราก็จะได้เริ่มงานเต้นรำกันแล้ว งั้นเดี๋ยวเราข้ามไปที่งานเต้นรำกันเลยดีกว่า
โอเค
แล้วมาเต้นรับลมหนาวด้วย โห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  หุยอลังการอยู่ โอ้ยมีดีเจ
โอ้ ยอยู่ฝั่งนี
อยู่ข้างหน้า
้
โอเค มาเธอเรามาร่วมเต้นกัน โห อลังการอยู่นะ โอ้โห เหมือนแบบคอนเสิร์ตเลยอะ ดีเจใจ in the house สอง หนึ่ง
โอ้
โอ้โห เอฟเฟกต์
อะไรนี่ดูท่าดิเฮ้ย
เอ้ยโคตรเท่ ดูคอดิ Monster Mash เฮ้ย เขาว่าเขาหันหน้าไปฝั่งนู้นดีกว่า เฮ้ยอะ
เนี่ย
โคตรเท่ เอ้า หมดแล้วเหรอ โอ้ทุกคนตอนแรกผมก็นึกว่า สิบห้า นาทีมาแค่แป๊บเดียวเองอะเดี๋ยวกลับไปดูที่สวนก่อนดีกว่าว่าเราได้อะไรกันบ้าง อาจจะมีบัฟอะไรให้ก็ได้นะ อีก สิบ นาทีก็จะมีอัปเดตจากตัวเกมแล้วฮะเต้นแค่นี้จริงๆดิ
แต่ก็สนุกอยู่นะ
มันก็อลังการอยู่นะ เท่าที่เห็นอะที่สวนมีอะไรบ้างไหม มีผลอะไรติดสถานะอะไรบ้างไหมเธอ
ไม่มีนะก็ปกติเหมือนเดิมทุกอย่าง
เราแค่มาร่วมเต้นเองเหรอเนี่ย แล้วสัตว์เลี้ยงล่ะ มีอะไรให้เราไหม ถ้ามีมันน่าจะให้เรากดรับมั้ง โอเคทุกคน ตอนนี้เรายังไม่ได้อะไรเลยนะฮะ เราแค่ได้เต้นแล้วก็ได้เจอกับเอฟเฟกต์อลังการ อลังการมาก ใครไม่ได้เข้ามานี่รู้สึกพลาด แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมาอีกรอบหรือเปล่า เขาก็จัดดิสโก้มาให้เราอีกหนึ่งขมับ
โอ้ย มันมาอีก
ข้างในสวนของผมนี่ ถ้าเดินเข้ามาก็ระวังงูฉกเลยนะครับ ข้างในมันน่ากลัวมาก
แต่มูลค่ามากเลยนะนั่นน่ะ
ใช่ มีมูลค่าอยู่พอสมควร ขายก็ไม่มากนะฮะ ผมไม่อยากจะขิงก็น่าจะพันล้านได้มั้งถ้าแบบฟูๆ
นี่
<laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นดงต้นกล้วย ตรงนี้นะฮะ ดงต้นกล้วยของผมทั้งหมดเลย ไม่เคยมารีวิวให้ดูแต่ก็แอบเล่นอยู่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนเห็ด แล้วก็มุมนี้ก็จะเป็นของค่อนข้างล้ำค่า แต่ฝั่งนู้นล้ำกว่า
นี่ขิงแหละทุกคนดูออก
ผมไม่ได้ขิง ของมันมีให้เห็นจริงๆอ่ะ โอ้ยอีกหกนาทีน้องนกฮูกก็จะไปแล้วอ่ะ เสียใจ คิดถึงกิจกรรมนี้มากเลย เขาชอบแบบธีมม่วงๆอย่างนี้เลยแหละ เหมือนกับสีช่องของเขาเลย ไว้อะไรแด่น้องนกฮูกผู้ยิ่งใหญ่ที่เคยให้ผลไม้กลางคืนกับเรา ในวันนี้เขาก็จะจากเราไปแล้ว เหลือเพียงความว่างเปล่าและการอัปเดตใหม่ โอ้โห ตอนนี้มี แปด ล้านคนเข้ามา จริงเหรอเนี่ย โอ้โห โคตรยิ่งใหญ่ตอนนี้มีคนเล่นอยู่ แปดจุดสอง ล้านคน โอ้ my god
โอ้มาแล้ว
โอ้ ลิงเหรอ ตื้อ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  We are at แปดจุดสาม ล้าน player งานนี้มันแบบคนเข้าเยอะจริงๆนะ โอ้โห ดูส่วนของเขาดิ เริ่มอัปเดตแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะเพิ่มมูลค่าจากพันล้านไปหมื่นล้านแล้วนะฮะ เพราะว่ามีทั้งอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย สงสัยต้องขายโชว์แล้วมั้งเนี่ย โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมายืนไว้อาลัยให้กับน้องนกฮูกเป็นเวลาอีกหนึ่งนาที บ๊ายบายน้องนกฮูก มีวางดอกไม้ไหมเนี่ย อ๋อโอ้นู่นไง เฮ้ยเธอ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 มานี่เร็ว โอ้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 อะไรไม่รู้ มันคืออะไร โอ้โห ของตกแต่งฟาร์มเหรอเนี่ย รีในอีกเก้าชั่วโมง งั้นเขาซื้อไปทุกอย่างเลยแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าขายของนะฮะ ขายของตกแต่งฟาร์ม ให้สวยเช้ง เดี๋ยวเราจะซื้อ torch ไปด้วย สามอัน แล้วก็ medium wood flooring เป็นอะไรอะ่ะ ไม่รู้ซื้อไปก่อนแล้วกัน ซื้อไปหมดเลย โอ้โห ใช้จ่ายกระจุยกระจายมาก
โอ้ ที่เก็บมานี่คือแบบกดที่นี่ที่เดียวหมดเลย
<laughs> ใช่ แล้วก็มีกองฟางให้เราด้วย Wood Fence แล้วก็ล่ม แล้วก็มานั่งสีขาว ต่อไป Cooking Pot ฮะ มีหม้อทำกับข้าวด้วยเหรอ แล้วก็
เขาซื้อละ
Brew Well เป็นที่ตักน้ำ
บ่อน้ำ
แล้วก็ต่อมาเป็นกล่อง ห้าสิบห้า ล้าน แล้วก็ซื้อมาทั้งหมดแล้วตอนนี้เหมากระดานมาเกลี้ยง ไหนเรามาดูส่วนของเมล็ดพันธุ์หน่อยดิ มีอะไรอัปเดตบ้าง ยังไม่มี ส่วนของเมล็ดพันธุ์ก็จะยังไม่มีอัปเดตนะฮะ มา ตรงไหนดี รกไปหมดเลยอะ
สีสันมากสวนเธออะ
ส่วนนี้หมื่นล้านเลยนะ ถ้าขายทีหนึ่ง มันต้องวางกล่องไว้สินะ กี่วัน เฮ้ย ครึ่งชั่วโมงเอง แล้วก็ดูเหมือนว่ากล่องเก่าๆของเราก็จะเปิดได้แล้ว อ่ะ วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน มาเรามาเปิดกล่องดูกันดีกว่า กล่องทุกอย่างที่เขาดองเอาไว้ เขามีอยู่สี่กล่อง
เขามีอยู่สามกล่อง
ว้าว เขาได้รถเข็น
เขาก็ได้เหมือนกันรถเข็นอะ
เขาได้มานั่ง ได้รถเข็นอีกแล้ว
เขาได้รถเข็นสอง
แล้วก็ได้มานั่งสอง
เขาได้มานั่งหนึ่ง
โอเค นี่ไง มุมบนซ้ายมือก็จะมีอุปกรณ์ตกแต่งสวน อุ้ยอยากรู้ว่า torch เหมือนใน Minecraft หรือเปล่า อ๋อ คือเรายืนตรงไหนมันก็จะปักตรงนั้นเลยเหรอ
เอ้ยเหมือนกันเลย
torch โอเค เขาจะยืนตรงนี้
เธอแล้วมันย้ายไม่ได้ด้วยอ่ะ
เอาดี ย้ายไม่ได้ด้วย ถ้าเราเอาอุปกรณ์ย้ายต้นไม้ย้ายได้ไหมเฮ้ยย้ายไม่ได้
ย้ายไม่ได้
<laughs> ทำไงทีเนี้ย อันนี้ตู้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่ไงของรางวัลปะ Monster mash เขาว่าแล้วมันต้องได้ มันเป็นของตกแต่งสวนเธอ มันจะเป็นตู้ น่าจะไม่มีขายนะแบบเนี้ย เอ้ย มันแจ๋วอยู่ ว่าแต่มันย้ายยังไงเนี่ย <laughs> ย้ายไม่ได้
ย้ายไม่ได้ก็คือวางตรงไหนก็คือตรงนั้นเลยอ่ะ
โอ้โห มา งั้นเดี๋ยวเขาวางที่ทำกับข้าวไว้ข้างหน้าเลยแล้วกัน <laughs> หน้าสวนเลย
หน้าสวนเลยเหรอ
เฮ้ย มันย้ายได้อยู่เธอ กดค้าง เออ มันต้องย้ายได้สิ นี่ไง เขาจะย้ายขึ้นมาไว้ข้างบนแบบนี้ เฮ้ย สวนที่ดูดี มีสไตล์
กดยังไงนะเธอ
กดค้างแล้วมันจะมีเครื่องหมายเลื่อนแบบนี้ มีหมุนด้วยนะ ลากหมุน อ่ะฮะ โอเค ประมาณนี้ก็พอ แล้วก็เก็บเข้ากระเป๋าได้ ก็คือเก็บเป็นรูปกล่อง อ่า เอาอันนี้มาแอคคนอื่นก่อน หน้าสวนเลย เราได้ผ่านกิจกรรม Monster Mash มานะครับ วางของนอกฟาร์มได้ไหม ไม่ได้ มานั่งนี่อะไรอ่ะ อุ๊ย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 
โอ้ยลิงมา
ลิงมา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ต่อมาก็จะเป็นทางเดินไม้ โอ้โห แต่งเพลินเลย พูดเลยว่าแต่งเพลิน โอเค
เขาชอบเก้าอี้เหรอเธอเพราะว่ามันน่ารักดี
มีกี่อัน แค่นี้ยังรกไม่พอ <laughs> ทำทางเดินเข้าเป็นทางเดินไม้ มีกำแพงกั้นด้วยเธอ
เหรอ
และมันวางแบบแปลกๆได้ด้วย <laughs> แล้วถ้าเอาวางไว้ด้านบนแบบนี้ล่ะ ได้ไหม ได้อยู่นะ เฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนเขาจะเจอของดีเธอ อันนี้ร่ม โอเค มีร่ม มีกำแพง มีสระน้ำ มันไม่ใช่สระน้ำนี่เขาเรียกอะไรนะ
บ่อน้
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ มีม้านั่งด้วย อันนี้ก็จะเป็นรถเข็น แล้วก็จะมีกองฟางอีกหนึ่งอัน โอเค ตอนนี้ก็ของทั้งหมดก็ประมาณนี้ และตรงนี้มันมีสิ่งที่น่าสนใจอีก
ำไหน
ผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้ Expand Garden ใช้ สองร้อยห้าสิบ ล้านในการเปิดพื้นที่
อ๋อขยายฟาร์มเราใช่ไหม
ใช่ งั้นเขาจะซื้อเลยแล้วกัน จะได้ดูกันไปเลย ฮะ
นี่ นิดเดียว
<laughs> เดี๋ยวนะ นิดเดียวเหรอ สองร้อยห้าสิบล้าน
โอ้ โห
<laughs> เฮ้ย นี่ไง ฝั่งนี้มีอีก โอ้โห เราต้องเท่าไหร่อ่ะถึงจะพอ
อ๋อไม่ ไม่ได้ขยับออกมานิดนึง
สองร้อยห้าสิบ ล้าน ไหน ถัดไป
เอ้ย
<laughs> ว่าแต่เนื้อที่ข้างในมันเพิ่มไหมอะเพิ่มอยู่นี่ไง
เดี๋ยว
นี่นี่นี่ด้านข้างเพิ่มอยู่
อ๋อมันขยายออกนิดนึงฮะ
ใช่ขยายออกนิดเดียว ที่ดินใน Grow a Garden แพงเวอร์เวอร์อ๋อนี่ไงด้านหลังมีอีก
แต่ก็ต้องเข้าใจคนเล่นตั้งแปดล้าน
เราต้องรออีกหนึ่งวันถึงจะขยายพื้นที่ต่อได้อีกแล้วเนี่ย ไหนดูซิราคาเท่าไหร่ คุณไม่สามารถซื้อได้เนื่องจากปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น
ต้องรอวันพรุ่งนี้เหรอ
ใช่ มันต้องรออีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่โอเค แต่พื้นที่มันก็ได้มาเยอะอยู่นะ
กี่ล้านนะ
เขาหมดไป ห้าร้อย ล้าน
โอ้โห
<laughs> ทีนี้เราก็แต่งสวนได้สบายบือสะดือโบ โอเคทุกคน ตอนนี้เหมือนจะมีเครื่องมือในเกียร์เข้ามาใหม่อีกหนึ่งเครื่องมือนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าโอ้ยมันอัปเดตใหญ่อยู่นะเนี่ย ของชิ้นนั้นก็คือ Harvest Tool เครื่องมือเก็บเกี่ยว ฮะ
อุ้ยดีเลยดิเก็บทั้ง
ใช้ครั้งเดียวเก็บเกี่ยวหมดเลย
โอ้โห
เฮ้ย เฟี้ยว แต่มาตอนไหน
ดีอ่ะ
เก็บทีเดียว เฟี้ยวทั้งสวน จัดสวนสักนิดหน่อย ให้มองดูแบบไม่รกชื่อ
ว้าวเขาขยายฟาร์มแล้วได้ออกมานิดนึง
โอเค
ก็ยังดี
ก็ยังดี จากประสบการณ์การแต่งฟาร์มของผมแล้ว เราจะต้องทำลุคให้ดูอบอุ่นที่สุด มุมนี้ทำเป็นปิกนิก เป็นเก้าอี้แบบนี้ นั่งได้แบบว่าเนี่ย แล้วก็มีกองฟางตั้งอยู่ข้างๆอุ้ยลุคมันมองดูอบอุ่นอยู่นะ แล้วก็มีแคมปิ้งของกินอยู่ข้างๆ อุ้ยเขาอยากให้มันทำอาหารได้จริงว่ะ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวมาดูสวนเจ๊อุ้มกันก่อนดีกว่าว่าเจ๊อุ้มจัดสวนแบบไหนได้บ้าง
นี่เขาเพิ่งวางของแค่นี้
โอ้โห feel เหมือนแบบตรวจโควิดก่อนเข้าสวนเลยอะ
<laughs>
อันนี้หม้อรั่วแบบเนี้ย ข้างในนี่ไม่มีอะไรเลย มีไฟทะลุขึ้นมา ไหนรีวิวหน่อย
นี่เขาเอาไฟไว้ตรงนี้
อ๋อ ไฟไว้ตรงนี้
ใช่แล้วก็ซื้อที่ขยายพื้นที่ให้น้องหมาวิ่ง
แล้วตรงไหนอีก
เรามีแค่เนี้ยแหละไฟเขาหมดแล้ว
การอัปเดตในครั้งนี้นะฮะ เราได้ของที่ระลึกมานั่นก็คือถ้วยรางวัลใส่ตู้มาเป็นอย่างดีเลย เขียนว่า Monster mash เป็นกิจกรรมที่พวกเรานั่งรอกันพักหนึ่งเลย กว่าจะได้มา แล้วก็ได้ของตกแต่งสวนมาก็ค่อนข้างสวยเนาะ แล้วก็แถมยังมีอุปกรณ์เกียร์ขึ้นมาใหม่ ที่ช่วยเก็บเกี่ยวผลไม้ทั้งสวนนะฮะ ก็ประมาณนี้อัปเดตใหม่ ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย